โอเคครับเดี๋ยววันนี้เราจะมารู้จักเครื่องตัดคอนกรีตรางคู่นะครับของมากิต้านะครับรุ่น เอส เจ เอส จี หนึ่งสองห้าหนึ่งนะครับตัวนี้นะครับ มาดูสเปคกันนะครับก็ตัวนี้นะครับสำหรับตัวนี้ก็คือใช้กำลังไฟอยู่ที่ หนึ่งพันสี่ร้อย วัตต์นะครับแล้วก็รอบอยู่ที่ หนึ่งหมื่น นะครับ รอบต่อนาทีนะครับผม สำหรับตัวนี้ก็จะมีระบบรุ่นอ่าเป็นระบบ เอส เจ เอส นะครับก็คือเป็นระบบ ลดการสั่นสะเทือนนะครับเวลาใช้งานนะครับผม ตรงนี้นะครับก็จะมีระบบสปริงนะครับที่เป็นขดสปริงขนาดใหญ่นะครับ เวลาเครื่องทำงานหนักๆนะครับก็จะช่วยในการซอฟต์การสั่นสะเทือนนะครับ ก็เดี๋ยวมารู้จักกันเลยนะครับว่าเครื่องตัวนี้มีระบบอะไรบ้างก็เป็นยังไงบ้างนะครับ สำหรับตรงนี้นะครับก็คือจะเป็นการเจาะปรับขนาดเจาะลึกนะครับ ก็จะมีสิบมิลยี่สิบมิลแล้วก็สามสิบมิลนะครับโดยการปรับตรงนี้นะครับ เราสามารถปรับได้เพื่อให้ใบมันกินลึกไม่ลึกนะครับ ก็ใบตัดก็จะเป็นใบตัดขนาดห้านิ้วนะครับผม เดี๋ยวผมจะถอดให้ดูนะครับ ในการจะถอดใบนะครับก็ ใช้หกเหลี่ยมนะครับขัน สกรูตรงนี้นะครับ แล้วก็กดตรงนี้ลงนะครับ กดฝาครอบลง มันก็จะเป็นการเปิดใบนะครับ อย่างนี้นะครับ ใช้มือนะครับ กด กดจุดนี้นะครับจะเป็นจุดล็อกล็อกคอเดือยนะครับเพื่อให้ล็อก ล็อกเพลาตรงนี้นะครับสามารถขันตัวนี้ออกได้ อย่างนี้นะครับ ก็จะเจอหนึ่งแหวนตัวที่หนึ่งนะครับแหวนตัวที่หนึ่งก็คือเป็นแหวนตัวรัดนะครับรัดใบให้มันแน่นนะครับ ก็จะเป็นใบขนาดห้านิ้วนะครับ อยู่สองใบนะครับ เนี่ยนะครับจะเป็นตัดรางคู่นะครับที่เราจะใช้ตัด เครื่องตัวนี้นะครับจะเหมาะกับงานวางท่อประปา งานวางท่อระบบสายไฟทั้งหมดนะครับโดยการที่สามารถปรับปรับระยะได้นะครับถึง สี่ระยะนะครับแหวนตัวนี้จะหนาขนาดหกมิลนะครับเราสามารถปรับได้นะครับ ได้ยังไงก็ โดยการที่ใส่ ใบตัวที่หนึ่งนะครับแล้วก็ดูลายด้วยนะครับลายที่ใส่ใบก็จะเป็น ลายงุมนะครับที่ที่จะหมุนลงไปอย่างนี้นะครับดูลูกศรด้วยนะครับในการใส่ใบนะครับ อ่า ก็ใส่ใบตัวที่หนึ่งเข้าไปนะครับ แล้วก็เราจะสามารถปรับได้นะครับ ก็คือโดยการที่
เมื่อ
ใส่ถ้าเราจะใช้ก็คือมีขนาด
สอง
หก มิล สิบสอง มิล สิบแปด มิล ยี่สิบสี่ มิลนะครับ
แม็กเทค
หรือเป็นขนาดที่
ก็ของทั้งหมด
ท่อ สี่ หุน แล้วก็ หก หุน แล้วก็ หนึ่ง นิ้วนะครับ
มาเดือนสี่
ในการ ซ้อร่องนะครับ เป็นรางคู่นะครับ ก็โดยการที่ ปรับอย่างนี้นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นขนาด หก มิลนะครับ ท่อ แล้วก็ใส่แหวนเข้าไปนะครับ ใส่ แหวนตัวรัดนะครับ เข้าไปแล้วก็ ประกบ ตัวล็อกนะครับ อย่างนี้นะครับ ก็จะได้เป็นรางคู่ขนาด หก มิลนะครับ
ฮัลโหลครับ
หรือถ้าเราจะเป็น
สามห้าศูนย์ครับ
ใหญ่กว่านี้เราก็ ถอดออก หนึ่งตัว
สองหกครับ
ดึงแหวนดึงใบออกมานะครับ แล้วก็ใส่แหวนเข้าไปหนึ่งตัว
เมื่อก่อน ก็ต้องมาเป็น
แล้วก็ปิดเข้าไป ตรงนี้ก็จะเป็น ขนาด สิบสอง มิลนะครับ ได้นะครับ ถ้าอยากให้ใหญ่กว่านี้เราก็สามารถปรับได้อีกนะครับ
ไอตัว ไอตัว
ใส่แหวนเข้าไป ใบเข้าไปนะครับ อย่างนี้นะครับ ก็จะเป็นขนาด สิบแปด มิลนะครับ เข้าไปใส่เข้าไปอีก ก็ใส่ใบเข้าไป แล้วก็ใส่ตัวล็อกเข้าไป
มาเดือนสามแต่เราหาได้
ตรงนี้ก็จะเป็นขนาด ยี่สิบสี่ มิลนะครับ ก็จะสามารถใช้กับ ท่อเดินสายไฟได้ หรือว่าท่อประปาได้ทั้งหมดเลยนะครับ
เอ็ม หนึ่งหนึ่งศูนย์ศูนย์ เค เอ็ก
แล้วก็ใส่ตัว กันฝุ่นเข้าไปนะครับ แล้วก็ ใส่น็อตเข้าไป แล้วก็ทำการขันให้แน่นนะครับ ก็จะสามารถใช้งานเครื่อง ตัดร่องคู่คอนกรีตนะครับ รุ่น เอส จี หนึ่ง หนึ่งสองห้าหนึ่ง ได้นะครับ พิเศษขึ้นมาครับ ตัวนี้จะมีจะสามารถใช้คู่กับตัวดูดฝุ่นได้นะครับ ก็คือโดยการเอาตัวท่อดูดฝุ่นเนี่ย เข้าเสียบกับตัวนี้นะครับ ช่วยในการ ดูดฝุ่นไม่ให้มีเศษฝุ่นนะครับ หรือควันจากคอนกรีตนะครับ ในการตัดได้นะครับ นะครับ ก็จบลงไปนะครับในการรีวิวเครื่องตัดคอนกรีตรางคู่นะครับ รุ่น เอฟ จี หนึ่งสองห้าหนึ่ง นะครับ ของ Makita นะครับผม หากลูกค้าท่านไหนสนใจก็ทักเข้ามาได้นะครับ ใน เพจนะครับ เบอร์โทรศัพท์นะครับ ศูนย์ สี่ สาม สาม ศูนย์ หก เจ็ด เจ็ด ศูนย์ นะครับ หรือ ไอ ดี Line นะครับ จะฝากไว้นะครับ ก็คือ KTW Line หกพัน นะครับผม